สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนงนภัส หุยล่องนะคะวันนี้ก็จะมาทำเรื่องการรักษาอาการกรดไหลย้อนที่เป็นอยู่ค่ะ สาเหตุและที่มานะคะกรดไหลย้อนนะคะเป็นภาวะที่น้ำย่อยในกระเพาะอาหารนะคะมันไหลย้อนขึ้นไปยังหลอดอาหารนะคะเกิดจากกรดในกระเพาะนะคะทำให้รบกวนชีวิตประจำวันนะคะสาเหตุการเกิดก็คือเกิดจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเช่นการกินอาหารไม่เป็นเวลาการกินเสร็จแล้วนอนการกินของมันมากเกินไปนะคะการดื่มแอลกอฮอล์น้ำอัดลมค่ะต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าปกติดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ทำงานพาร์ทไทม์นะคะตั้งแต่5โมงเย็นจนถึง4ทุ่ม5ทุ่มนะคะเพราะว่าเลิกงานกลับมาถึงหอประมาณ5ทุ่มนะคะก็จะกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำมานอนเลยค่ะอาจจะไม่ได้มี ไม่ได้เว้นเวลาให้อาหารที่กินไปเนี่ยมันย่อยนะคะกินเสร็จก็มานอนเลยก็เลยทำให้เกิดอาการนี้ค่ะอาการที่พบของดิฉันนะคะก็รู้สึกว่าแสบร้อนกลางอกนะคะรู้สึกจุกในอกนะคะมีการเลอเปรี้ยวค่ะแน่นท้องท้องอืดแล้วก็อาหารไม่ย่อยค่ะแล้วก็เวลากินข้าวอิ่มๆก็จะรู้สึกเหมือนอยากอ้วกนะคะวิธีแก้ของดิฉันก็คือกินข้าวให้เสร็จตั้งแต่ก่อนไปทำงานค่ะแล้วก็พอเลิกงานก็คือไม่กลับมากินอีกนะคะโดยที่ทำตั้งแต่วันที่27สิงหาคมจนถึง23กันยาค่ะโดยวันที่27 28 29ก็คือไม่กินเลยค่ะวันที่30นะคะก็คือไปกินเลี้ยงกับเพื่อนนะคะแต่ก็คือกินประมาณ1ทุ่มแล้วก็ไปเดินต่อค่ะไม่ได้กลับมานอนเลยนะคะวันที่31นะคะก็คือมีเพื่อนมาเที่ยวจากต่างจังหวัดนะคะก็คือไปกินประมาณ2ทุ่มค่ะแต่ก็ไม่ได้กินแล้วนอนเหมือนกันค่ะก็มีไปเดินต่อนะคะวันที่1วันที่2ก็คือไม่ได้กินค่ะส่วนวันที่3นะคะก็คือเลิกงาน4ทุ่มนะคะก็คือกินข้าวแล้วก็เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลยค่ะไปดูทีวีทำโน่นนี่นั่นค่ะวันที่4ก็คือไม่ได้กินค่ะ วันที่5นะคะก็คือไม่ได้กินค่ะส่วนวันที่6นะคะก็คือกลับมากินนะคะเพราะว่าตอนเย็นไม่ได้กินแล้วก็หิวมากก็เลยกินค่ะแต่ก็ไม่ได้นอนเลยค่ะพยายามทำโน่นทำนี่ก่อนที่จะนอนก็นอนหลังจากกินก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะส่วนวันที่7นะคะก็คือกินแค่ต้มเห็ดค่ะต้มเห็ดกับบวบค่ะวันที่8 9 10ก็คือไม่ได้กินนะคะส่วนวันที่11ก็คือมีไปกินหอยทอดเพราะว่าเพื่อนชวนนะคะประมาณ4ทุ่มแต่ก็เดินกลับหอมาเป็นกิโลค่ะไม่ได้กินเสร็จแล้วนอนเลยค่ะวันที่12 13ก็ไม่ได้กินค่ะ วันที่14นะคะไปกินเพราะว่าวันเกิดเพื่อนที่ทำงานค่ะแต่ก็กินประมาณ2ทุ่มค่ะแล้วก็เดินกลับหอเป็นกิโลเหมือนกันอันนี้ก็คือไม่ได้กินแล้วนอนค่ะวันที่15ก็คือไม่ได้กินนะคะส่วนวันที่16 17อันนี้ไม่ได้กินข้าวก่อนไปทำงานค่ะหิวมากก็เลยกินนะคะแต่ก็ไม่ได้นอนเลยเหมือนกันค่ะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะนอนค่ะวันที่18 19นะคะก็คือไม่ได้กินค่ะส่วนวันที่20ก็คือมีไปกินกับเพื่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนชวนนะคะเพื่อนที่นานๆเจอกันทีค่ะส่วนวันที่12ก็คือกินแค่ไอศกรีมนะคะวันนี้ไม่มีทำงานก็กินประมาณ2ทุ่มค่ะอันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่มีการบันทึกผลนะคะก็คือวันที่23อันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะไปกินประมาณ6โมงเย็นที่อนุสาวรีย์นะคะแล้วก็นั่งรถกลับบ้านก็กินเสร็จก็ประมาณ3ชั่วโมงถึงจะกลับมาหอนะคะไม่ได้กินแล้วนอนเลยค่ะผลนะคะก็คือไม่ได้หายภายในทันทีนะคะแต่ก็มีอาการจุกเสียดแน่นท้องแสบกลางอกลดลงเยอะมากค่ะเพราะว่าเราไม่ได้กินแล้วนอนนะคะพยายามออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเท่าที่ทำได้ค่ะอย่างเช่น เดินนะคะเวลาไปไหนก็พยายามเดินค่ะไม่ใช้รถค่ะอยู่ที่ทำงานก็ได้ยกของบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะขอบคุณค่ะ